บาปกรรมจากการตีหมา อาถรรพ์ไม้คมแฝก กระทู้เด็ดสยองขวัญ ลุงสมเป็นคนเก่าแก่ของหมู่บ้าน บ้านของแกอยู่ท้ายซอย ถัดจากป่าละเมาะเล็กๆ ลุงสมมีอาวุธคู่ใจอยู่ชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือไม้คมแฝก ไม้ท่อนนี้แกถือมันไปทุกที่ แม้มันจะเก่าคล่ำคลึ แต่ก็ยังแข็งแรง แข็งแกร่งเหมือนถูกลงอาคม ทุกคนรู้มันไม่ใช่ไม้ธรรมดาอย่างแน่นอน ลุงสมมักจะใช้ไม้คมแฝกท่อนนี้ ตีหมาในหมู่บ้านจนวิ่งหนีหางจุกตูด แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น นั่นก็คือ แกไม่ได้แค่ไล่ตีหมาเล่นเพื่อความสนุก แต่เวลาแกเมาหนักๆ แกจะใช้คมแฝกฟาดลงไปที่หมาจนตาย แล้วลากไปหลังบ้านเพื่อย่างกินเป็นกับแกล้ม วันนั้นผมกลับจากร้านค้าตอนดึก เจอไอ้ดำหมาวัดที่ชอบเดินเตร็ดเตร่อยู่ข้างถนน มันกำลังคุ้ยขยะหาเศษอาหาร พลันเสียงตวาดดังขึ้น ไอ้เวร มึงอีกแล้วเหรอวะ เงาของลุงสมพุ่งเข้าไปหาไอ้ดำ คมแฝกในมือเงื้อขึ้นฟาดสุดแขน ฟาดสุดแรงเสียงดังพัว เสียงดังเหมือนกระดูกแหลก ไอ้ดำร้องโหยหวน กลิ้งไปมากับพื้น มันพยายามกระเสือกกระสนหนี แต่ลุงสมตามไปกระหน่ำฟาดจนเสียงเงียบไป ผมยืนมองจากไกลๆด้วยความช็อก แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกมากนั่นก็คือ ผมเห็นไม้คมแฝกเปื้อนเลือด แต่แทนที่มันจะหยดลงพื้น เลือดของหมามันกลับซึมหายเข้าไปในเนื้อไม้ ลุงสมลากซากไอ้ดำกลับบ้านไป ทิ้งรอยเลือดเป็นทางยาว ผมได้ยินเสียงฟืนแตกดังเปรี้ยเปรี้ย ก่อนกลิ่นไหม้จะลอยมาเตะจมูก คืนนี้แกคงได้กับแกล้มแก้มเหล้าอีกแล้วแน่ๆ ลุงสมไม่ได้หยุดอยู่แค่ตีหมา วันไหนแกเมาหนักๆ แกจะไล่ตีแมว ตีไก่ หรืออะไรก็ตามที่เคลื่อนไหวได้ ผมเคยเห็นแกเอากระดูกหมาแขวนไว้หน้าบ้าน เหมือนเป็นของขลังอะไรสักอย่างของแก พวกมันต้องกลัวกู แกตะโกนบอกแบบนั้นกับคนแถวบ้านที่เตือนว่าให้หยุดทำร้ายสัตว์ คนที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวในหมู่บ้าน ต่างต้องขังสัตว์เลี้ยงของตัวเอง ไม่กล้าปล่อยออกมาเดินเล่น เพราะกลัวว่าจะกลายเป็นอาหารของลุงสม แต่บาปกรรมไม่เคยหายไปไหน มันแค่รอเวลาส่งคืนเจ้าของ คืนนั้นทั้งคืน หมาทั้งหมู่บ้านร้องโหยหวน